สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกๆคนนะคะ ชั่วโมงนี้ก็กลับมาพบกับคุณ Kruchaya นิตในรายวิชาคณิตศาสตร์ รหัสวิชาคอควาย 14101 นะคะ วันนี้เราจะยังอยู่กับเรื่องการคูณนะคะ การคูณจำนวนมากกว่า 2 หลักกับจำนวน 2 หลักนะคะ โดยมีจุดประสงค์ของการเรียนรู้ก็เพื่อให้นักเรียนสามารถหาผลคูณ และแสดงวิธีทำโจทย์การคูณจำนวนมากกว่า 2 หลักกับจำนวน 2 หลัก พร้อมทั้งตระหนักถึงความสมเหตุสมผลของผลคูณที่ได้นะคะ เรามาเริ่มจากตัวอย่างแรกนะคะก็คือ 12 คูณ 15 นะคะ เริ่มจากการแสดงวิธีทำนะคะนำตัวเลขมาตั้งให้ตรงหลักนะคะ ตั้งให้ตรงหลัก โดยตัวตั้งกับตัวคูณนะคะ ในที่นี้ก็คือเลข 15 กับเลข 12 นะคะ คุณครูเอา 15 ซึ่งมีค่ามากกว่านะคะ เป็นตัวตั้งนะคะ คูณด้วยเลข 12 จะเห็นว่าโจทย์นี้นะคะ เป็นเลข 2 หลักกับเลข 2 หลักนะคะ เรามาเริ่มแสดงการคูณเลยนะคะ เราเริ่มคูณจากหลักหน่วยนะคะ 2 คูณ 5 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 นะคะ2คูณ1เป็น 2 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 3 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 30 30 เกิดจาก 2 คูณ 15 นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามานำหลักถัดไปนะคะของตัวคูณนะคะ ก็คือเลข 1 ค่ะ เอาเลข 1 ไปคูณเลขหลักหน่วยนะคะ ของตัวตั้งนะคะ1คูณ5ได้ 5 นะคะ1คูณ1ได้ 1 นะคะ ตัวเลขด้านหลังเติม 0 ลงไปนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 150 150 เกิดจากเลข 1 นะคะ อยู่ในหลัก 10 นะคะ คูณกับ 15 นะคะ ก็คือ 10 คูณ 15 ได้เท่ากับ 150 จากนั้นนำจำนวนที่เราคูณได้มาบวกกันนะคะ 0บวก0ได้ 0 3บวก5ได้ 8 1 ชักลงมานะคะ เพราะฉะนั้น 12 คูณ 15 ก็ได้คำตอบเท่ากับ 180 นั่นเองนะคะ เรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ 18 คูณ 172 แสดงวิธีทำนะคะ 172 นะคะ มีจำนวนหลักมากกว่า มีค่ามากกว่าเป็นตัวตั้งนะคะ 18 เป็นตัวคูณนะคะ ตั้งตัวเลขให้ตรงหลักหลักหน่วยหลัก 10 นะคะ เริ่มต้นการคูณจากหลักหน่วย 8 คูณ 2 เป็น 16 ใส่ 6 ทด 1 นะคะ 8 คูณ 7 ได้ 56 ใส่56 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 57 นะคะ ใส่ 7 ทด 5 ค่ะ 8 คูณ 1 เป็น 8 บวกตัวทดอีก 5 เป็น 13 ค่ะ ทีนี้เราก็มาคูณนะคะ ซึ่ง 1,376 นะคะ เกิดจาก 8 คูณ 172 นั่นเอง ทีนี้เราก็มาคูณหลัก 10 ค่ะ หลัก 10 ก็คือเลข 1 1 คูณ 2 ได้ 2 ค่ะ 1 คูณ 7 ได้ 7 1 คูณ 1 ได้ 1 นะคะ ซึ่งเลข 10 อยู่ในหลัก 10 นะคะเลข 1 อยู่ในหลัก 10 นะคะ ก็ได้เท่ากับ 1,720 ซึ่งเกิดจาก 10 คูณ 172 นั่นเอง จากนั้นเราก็นำผลคูณทั้งสองค่ามาบวกกันนะคะ ก็จะได้ว่า 6 บวก 0 ได้ 6 7 บวก 2 ได้ 9 3 บวก 7 ได้ 10 ทด 1 1 บวก 1 เป็น 2 บวกทดอีก 1 เป็น 3 นะคะ ดังนั้นก็จะได้คำตอบเท่ากับ 3,096 นั่นเองนะคะ ดังนั้นจึงสรุปบทเรียนได้ว่าการคูณจำนวนมากกว่า 2 หลักกับจำนวน 2 หลัก อาจอาศัยการกระจายจำนวน 1 ตามค่าประจำหลักแล้วนำจำนวนในแต่ละหลักไปคูณกับอีกจำนวนหนึ่ง จากนั้นนำผลคูณที่ได้มาบวกกันก็จะได้คำตอบของผลคูณนั่นเองนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูขอจบเรื่องการคูณจำนวนมากกว่า 2 หลักกับจำนวน 2 หลักไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ